สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเสาหลักของชาติบ้านเมืองเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยทุกหมู่เหล่าทำให้ชาติและชนชาติไทยดำรงความเป็นไทยสืบมาจนถึงทุกวันนี้ นับแต่โบราณกาลมาการรวมชาติไทยให้เป็นปึกแผ่นบนแผ่นดินสุวรรณภูมินั้นต้องใช้เวลาความวิริยะอุตสาหะในการสร้างบ้านแปลงเมืองเพราะพระปรีชาสามารถของพ่อขุนศรีอินทราทิตปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรสุโขทัยจากนั้นในเวลาต่อมาพ่อขุนรามคำแหงมหาราชก็ได้ทรงประดิษฐ์ลายสือไทยหรืออักษรไทยขึ้น ทำให้ชาติไทยมีภาษาเป็นเอกลักษณ์ของตนเองมาจนถึงปัจจุบัน อาณาจักรสุโขทัยเสื่อมอำนาจลงอาณาจักรอยุธยาแข็งแกร่งขึ้นจึงได้รวมอาณาจักรเข้าด้วยกันโดยมีสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกและมีกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี อาณาจักรอยุธยามีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากทำให้พม่าต้องการยึดครองจึงยกทัพมาตีครั้งแล้วครั้งเล่าจนตีกรุงศรีอยุธยาแตกและยึดเป็นเมืองขึ้น แต่ในเวลาต่อมาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระมหากษัตริย์ไทยได้ทรงประกาศอิสรภาพและนำกองทัพไทยกู้เอกราชจากพม่าได้สำเร็จทำให้กรุงศรีอยุธยาคงความเป็นเอกราชและสงบร่มเย็นสืบมา ในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชพระองค์ได้ทรงสร้างความสัมพันธ์กับประเทศในแถบยุโรปหลายประเทศและได้นำวิทยาการอันทันสมัยต่างๆมาสร้างความเจริญรุ่งเรืองสร้างความมั่งคั่งและมั่นคงให้แก่กรุงศรีอยุธยาจนได้รับสมญานามว่าสุวรรณภูมิหรือแผ่นดินทองนั่นเอง กรุงศรีอยุธยายืนหยัดยาวนานมาถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีมีพระมหากษัตริย์ปกครองทั้งสิ้น สามสิบสี่ พระองค์จนถึงปี สองพันสามร้อยสิบ จึงได้เสียกรุงให้กับพม่าอีกครั้งซึ่งเป็นการสิ้นสุดของอาณาจักรอยุธยา และในปีเดียวกันนั่นเองพระยาตากได้นำกำลังทหารเข้าตีได้ชัยชนะพม่ากู้เอกราชกลับมาสู่ชาวไทยได้อีกครั้งและได้ปราบดาภิเษกตนเป็นพระมหากษัตริย์นามว่าพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือพระเจ้าตากสินมหาราช หลังจากสิ้นสุดยุคสมัยกรุงธนบุรีพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชปราบดาภิเษกเป็นปฐมกษัตริย์รัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรีทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์และทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญยิ่งใหญ่และสง่างามดังเช่นกรุงศรีอยุธยาในอดีต พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง ได้ทรงให้ความสำคัญต่อการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก โดยในรัชสมัยของพระองค์ได้มีการปฏิสังขรณ์วัดต่างๆ อันเป็นการสะท้อนถึงเอกลักษณ์และวัฒนธรรมไทยที่กลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งในรัชสมัยของพระองค์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ทรงปกครองประเทศด้วยพระปรีชาสามารถด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างป้อมปราการตามปากแม่น้ำสำคัญรวมทั้งหัวเมืองชายทะเลและนำมาซึ่งความมั่นคงความก้าวหน้าของประเทศและการติดต่อค้าขายระหว่างไทยกับนานาอารยประเทศ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ในรัชสมัยของพระองค์นั้นด้านความสัมพันธ์กับต่างประเทศมีความแน่นแฟ้นเป็นอย่างมากจึงทำให้มีการค้าขายกับประเทศตะวันตกอย่างกว้างขวาง นอกจากนี้พระองค์ยังทรงเป็นนักดาราศาสตร์คำนวณการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงได้อย่างแม่นยำซึ่งต่อมาพระองค์ได้รับการถวายพระสมัญญานามให้เป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่นำพาประเทศสู่ความเป็นอารยะโดยการเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการเลิกทาสและไพร่ในประเทศไทย รวมทั้งการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคการคมนาคมและการสื่อสารตลอดจนการรักษาความมั่นคงของชาติด้วยการจัดระบบเขตการปกครองใหม่เช่นมณฑลเทศาภิบาลจังหวัดและอำเภอ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ได้มีพระบรมราชโองการประกาศสงครามกับฝ่ายอักษะในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ พร้อมทั้งได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งทหารไทยอาสาสมัครไปร่วมรบในสมรภูมิยุโรปด้วยและพระองค์ยังทรงเชี่ยวชาญด้านวรรณกรรมและอักษรศาสตร์กระทั่งทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดพระมหากษัตริย์ผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้โดยพระองค์ได้พระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับแรกแก่ปวงชนชาวไทยซึ่งเป็นการสละพระราชอำนาจของพระองค์ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตยเพื่อประโยชน์สุขแก่ประชาชนชาวไทยอย่างแท้จริง พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลรัชกาลที่แปด ผู้ทรงมีความสง่างามและถึงพร้อมด้วยพระจริยวัตรอันงดงาม พระองค์ทรงเป็นผู้พระราชทานกำเนิดคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยทรงมีพระเมตตาให้ประสบกนิกรมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระราชทานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลายพันโครงการจากฟากฟ้าผ่านภูผาสู่มหานทีเพื่อขจัดปัดเป่าความเดือดร้อนของประชาชนโดยสายพระเนตรอันยาวไกล โดยทรงอุทิศพระองค์เพื่อประโยชน์สุขของราษฎรและเพื่อความเจริญพัฒนาของประเทศชาติตลอดระยะเวลาโดยมิทรงได้คำนึงถึงประโยชน์สุขส่วนพระองค์ ซึ่งได้นำมาซึ่งความสุขแก่ปวงชนชาวไทยในการน้อมนำศาสตร์แห่งองค์พระราชามาประยุกต์ใช้เพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถเพื่อสร้างความสุขแก่ปวงประชาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินงานโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ พระราชทานโครงการจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์เพื่อให้เกิดการรวมพลังแห่งความสามัคคีของประชาชนทุกหมู่เหล่าเพื่อความผาสุกอย่างยั่งยืนของประเทศชาติและปวงชนชาวไทย ด้วยพระบารมีและพระมหากรุณาธิคุณแห่งบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ที่ได้ทรงปกครองและปกป้องอาณาประชาราษฎร์ด้วยทศพิธราชธรรมและปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการเพื่อความสงบสุขร่มเย็นของบ้านเมืองทำให้ประเทศไทยดำรงความเป็นเอกราชนับจากอดีตจวบจนถึงปัจจุบัน บ่งบอกและสะท้อนให้เห็นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ เปรียบดังศูนย์รวมดวงใจที่ได้หล่อหลอมจิตใจชาวไทยทุกเชื้อชาติศาสนาให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นความผูกพันอย่างแนบแน่นที่มิอาจแยกจากกันได้และจะดำรงอยู่เช่นนั้นตลอดไป